ร้อนทำไมเนาะ ไม่ต้องไปรับเสียตังค์ไม่รับแล้ว ยังเลย เสาเดียว วิหารเสาเดียว
到这边，到这边。
I might go get one actually. Don't go away.
มาดูอันไหน
เนี่ยเสาเดียวเนี่ย
โทรหาแม่อีกทีนะ พอดีตอนนี้เดินทางครับ
อ๋อมีเจ้าแม่กวนอิมแค่นั้นเอง
Var mı yok mu, var mı yok mu? 1000 kişi var meydanda. Biz gittik 30 kişi. Böyle bakıyor. Bizim böyle yaptığımızı göre ya bunlar böyle hani sakallı, poposu olan böyle hani şeyler, akademisyenler. Her yerde ikinci deliği arıyoruz. En son böyle bir ben geriye çekildim, baktım ama insanlar nasıl toplanıyor? Hani ne oluyor? Herkes bir yani yürüyün gidelim. Yani manyak mısınız ya? Yok ya. Ben yok.
你也给我拍我的啥？我拍的不。耶。
Il n'y a pas de voiture officielle.
โอเค
Phật Thế Tôn bất xả từ bi vĩ tác chứng minh cúng dường dĩ tất cụ hữu sơ văn hy đương tuyên đọc. Phụng Phật tử Quảng Đại Hoàng khai độ thế chi ngôn đơn phổn túc thành viên thiết tu trai chi lễ dục cầu giải thoát tu trưởng từ quang viên hữu vì Việt Nam quốc Hà Nội thành Đống Đa quận Ô Chợ Dừa phường ngõ Quan Thổ 1 ngách 127 ra số nhà 23 hiệu y vu diên hiệu thiền ni tự phụng Phật cúng dường.
ตามเลยตามเลย ครับรถบัสมาครับ
มาตอนวัดแน่น่ะ
แล้วทำไมปิดไวไหม ปิดเพราะอะไรเนี่ย ปิดฉันข้าว ไม่ แค่ฉันข้าวเองปิดแล้ว
โรงละครอยู่แถวนี้หรอมั้งที่ว่าตอนนั้น
อ๋อ สามีจำได้ว่าเป็นโรงละครด้วย
สาวพันปี
ปิดประตูเลยอ่ะ ปิดประตูเลย
สาว2,000
แบงค์หันหน้า นี่โอ้โหอย่างเงี้ยส่งไปให้ฝนแจ๋วเลยเนี่ยสาวๆดักหน้าเลย
หน่อยเจ๊หน่อยเจ๊
โอเคโอเค เอา mini heart
สีสันเขาดีว่ะ
Vâng, đứng ở đây ạ. Để cô yên tâm ạ, cháu chụp có từng góc một rồi.
มันไปได้หรอ
เดี๋ยวก็ได้ก็ไปเดี๋ยวไปลงตัดที่ของได้
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขายังเอาไว้อยู่หรือเปล่า มาถวายพระไว้ที่นี่ ที่นี่เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างใน เคยมาถวายพระเอาไว้
ครับผม
พระพุทธรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
พระที่บวชใน
Elles sont des moines et
อ๋อหลวงพ่อ
อ๋อเป็นสุสานพระ
ครับ
เราไปทำไว้มั่งก็ได้
เพราะว่าเขาเป็นโกศ แต่ก็ด้านหลังก็จะมีต้นโพที่มาจาก
เออทำไมโกรธบ้านเราไม่มีคนมาดูอย่างเงี้ยเออเราต้องไปเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ดู
นั่นแหละเขาบอกว่าเขาก็นัดทำไมเขาไม่ได้ไป ได้
อันนี้ของจริงไงเนี่ยแน่นเลย ลูกจริงไหมเนี่ย เนี่ยลูก ไม่ใช่นะ
อยู่ไหม
ฮะ
หรือไม่เขาก็อาจจะให้มาปลูกที่วัดสแกที่
เขาชื่อพระราชทาน มันชื่อพระราชทาน ปกติทุกวัดจะมี เทพข้างในเทพข้างในพระอยู่ข้างใน พระสวย พระสวยพระสวย ข้างในข้างใน ผมเคยมามีภัยมาแล้ว
พี่ชัยก็มาหาพระเขามาถวายพระไว้
มาตอนลี้ภัย ผมมาตอนลี้ภัย
อ๋อ อันนี้
เก้า มีพระ
พ่อหันมาพ่อก่อน หนึ่งสองสาม โอเค
ไฟมืดไปหน่อยนะ
ไม่เขาให้ทึมๆอย่างนี้แหละ
ให้บรรยากาศ
บรรยากาศให้ได้บรรยากาศ
ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
ผู้บริจาค
ไป
ตู้โบราณ
เฮ้ยวิญญาณเดินผ่าน
วิญญาณหรือไม่มีวิญญาณ
กล้วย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 หรืออะไรเนี่ย
เออกล้วยเลย
ไม่ใช่ มันอะไรสักอย่างที่รัก เนี่ยเหมือนพริก พริกหรือเหมือนพริกเนาะ
พอยืนตรงนั้น หนึ่งสองสามโอเค
เป็นร้อยนะ อยุธยา
มันมากกว่า700
เออมากกว่า700 700 มาก700
ได้ภาพธรรมชาติ
มันร่วงไง เขาเลยใส่ถุงมันร่วง
ไม่ผมว่ามันเป็นการออกแบบ
เขาเอามาทาบ
เขามาติดเฉย
ใช่เขาเป็นการออกแบบ
เขาให้ยา
เขามาทาบนะ
อันนี้ตลกที่จำไม่ได้อันนี้ตลกที่จำได้
หันหน้ามา หันหน้ามา
เออ
เข้าได้วันอังคารวันพฤหัส
ที่พึ่งแล้วทุกอย่าง
ฉีดโบท็อกซ์นี่ทหารชุดขาวแปะเลยอะ
ปกติก็จะดูอยู่เงี้ย
สอง
เราก็เดินอย่างเดียว เดินผ่าน
เนี่ยแล้วเขาจะเข้า
มาชม
เราไม่เข้าเกินเส้นเหลืองห้ามเกินเส้นเหลืองนะครับ
ห้ามเข้าในเส้นเหลือง
อะไรจะ safety ขนาดนี้
เป็นเขต ที่ปลอดภัยแล้วมา ต้องมาถ่ายคู่กันหน้าตึก
สุสาน เขาให้ความสำคัญไง
แก้ว เจอแก้วน้ำใบ2 ล้านโวยเลย
แพงอะไรนักหนา
เก็บตังค์ก่อนเลย
แพงอะไรนักหนา
เส้นเหลืองนะเดี๋ยวเขา
อย่าไปชนลุงนะเอานู่นนู่นถ่ายตะหมี่ก็ดิ
That's okay. That's okay, man. You can take.
เจ้ามายืนตรงเส้นนี้เจ้า
ได้ โอเค
พ่อ
โอเคครับโอเควิน
เดี่ยวไม่ได้ต้องคู่อ่ะ เพราะมันกว้าง เดี๋ยวผมไปลบสองคนนี้ให้ผมว่า
พร้อมนะครับหนึ่ง
One two
สอง สาม
three พันหม้อหนึ่งสอง
โอเค
One two three โอเคครับ
อันนี้จาไง
หนึ่ง
ไว้อะไรลุงโฮ เดี๋ยวตอนเดินผ่านสงบสงบหน่อยวะ
ก้อนหินสุดยอดเลย มันแทบเลยอ่ะ
โหโลหะเปล่า น่าจะของจริง
โอ้ต้นโพต้นนี้ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยจ้ะ
ลากค้ำ ลากค้ำโพ
ลากค้ำเลย